กันดีกว่านะครับน้องๆถึงข้อที่แปดช่วงนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อสุดท้ายใน part meaning recognition แล้ว การระลึกความหมายใช่ไหม มาดูดีกว่าว่าคำที่เขาขีดเส้นใต้ในข้อนี้เนี่ยเขาขีดคำว่าอะไร critical นะมาดูดีกว่าว่า critical เนี่ยมันก็สามารถมีได้หลายความหมายใช่ไหมครับคำนี้เดี๋ยวเรามาอ่านประโยคกันก่อนดีกว่านะ Research has found that the poor nutrition is a critical factor contributing to, to the heart. Research แปลว่าอะไรครับ Search แปลว่าค้นหาใช่ไหม Re ก็คืออีกครั้งใหม่ๆ ย้อนกลับมาพวก recycle อะไรเงี้ย Research เนี่ยจึงแปลว่างานวิจัย โครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยหรือ Science Project เนี่ยภาษาอังกฤษที่เขานิยมใช้กันคือ Science Research ก็คือการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ มาอ่านต่อดีกว่า งานวิจัยเนี่ย has found find found found รูปของกริยาช่องที่สามของคำว่า find find verb หนึ่ง found verb สอง found verb สามใช่ไหมครับ พี่ถามน้องว่าในกรณีนี้ในกรณีในข้อนี้เนี่ยมันเป็น verb สองหรือว่าเป็นกริยาช่องที่สามครับ อันนี้เนี่ยเป็นช่องที่สามนะเพราะน้องดูสิว่ามีอะไร มี has has บวก verb ช่องสามเนี่ยขอทวนนิดนึง เป็น เป็น tense อะไร tense present perfect ใช่ไหมใช้กับอะไร ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วและยังมีผลต่อเนื่องอยู่ เพราะอะไร เพราะว่าการงานค้นคว้าทางวิจัยเนี่ยมันไม่ตายใช่ไหม มันสามารถใช้ได้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะมีทฤษฎีใหม่มาแย้ง ดังนั้น I has found เนี่ยจึงสามารถใช้เป็น present perfect ได้ งานวิจัยเนี่ยได้ค้นพบว่า poor nutrition poor แปลว่าอะไร คำนี้มีได้หลายความหมาย จริงๆศัพท์ข้อนี้จะขีด poor ก็ได้นะ แล้วไปตีเอาเอง เพราะว่า poor เนี่ย สามารถแปลได้หลายความหมายมาก ทั้งยากจนใช่ไหม ยากจน poor เนี่ย poor น่าสงสารก็ได้ คุณภาพต่ำก็ได้ poor น้อยก็ได้ มีตั้งตั้งสี่ความหมายเนี่ย แต่จะเห็นว่าความหมายเนี่ยมันลบทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับน้อง แต่ถ้าเกิดเขาขีดเนี่ยเขาขีด poor แล้วให้น้องมึนจะทำได้นะ แต่ข้อนี้เขาขีด critical เพราะ critical นี่ก็มีหลายความหมายเหมือนกันมาดู is a อ่ะ poor nutrition แปลว่าอะไร nutrition nutrition แปลว่าโภชนาการ ตอนนี้ก็แปลได้ว่างานค้นคว้าวิจัยเนี่ยได้ค้นพบว่าการกินอาหารหรือการโภชนาการที่ไม่ดี หรือคุณภาพต่ำหรือไม่เพียงพอขาดแคลนน้อยเนี่ยน้อยหรือคุณภาพต่ำเนี่ย is a critical factor factor แปลว่าอะไร แปลว่า factor แปลว่า ปัจจัย contributing contributing แปลว่า contribute แปลว่า มีผลหรือส่งผลต่อเนื่อง สู่หัวใจ to heart ก็คืองานค้นคว้าวิจัยเนี่ยได้พบว่าการกินอาหารที่ไม่ดีหรือไม่พอหรือไม่มีคุณภาพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งมีผลต่อหัวใจใช่ไหม is a critical critical ก็แปลว่ามีผลอย่างมากอย่างแรงในความหมายอย่างนี้นะ เราก็มาดูกันก่อนว่าความหมายของประโยคเนี่ยกับความหมายของ choice แต่ละอันเนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่า เพราะว่า critical เนี่ยมีได้หลายความหมายนะ พี่ก็จะบอกก่อนเลยว่ามีความหมายอะไรบ้าง ความหมายแรกของคำว่า critical ก็คือ ติดลบไม่ยอมรับคำตัดสิน เช่น I was very critical of the previous judgment หมายความว่าฉันเนี่ยไม่ยอมรับในคำตัดสินครั้งก่อนของศาลอะไรเงี้ยฮะ I was critical ความหมายที่สอง อย่างแรง ปางตาย อยู่ในช่วง crisis อะชุลมุนวุ่นวายไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดี เช่น his symptom is still in critical โรคของเขาเนี่ยที่เขาเป็นอยู่เนี่ยยังอยู่ในสภาวะ crisis สภาวะคับขัน สภาวะตกต่ำย่ำแย่ อย่างเงี้ยฮะ critical แล้วก็มีความหมายทางเชิงคณิตศาสตร์อีก ความหมายเชิงคณิตศาสตร์มากมายนะ แล้วก็ความหมายเชิงในเชิงพลังงานนิวเคลียร์ก็มี มาดู choice กันบ้าง ข้อที่หนึ่ง John's paper กระดาษของจอห์นใช่ไหม กระดาษของจอห์นใช่ไหม ไม่ใช่นะครับน้อง John's paper หมายความว่างานหรือการบ้านหรือว่างานที่ได้รับมอบหมายหรืออาจจะเป็นผลงานวิจัยอะไรอย่างก็ได้นะ paper Takes a critical look at อะไรครับ at psychological abuse abuse แปลว่า การใช้ในทางที่ผิด การใช้จุดๆๆไปในทางที่ผิด psychological psycho แปลว่าอะไร เฮ้ย psycho ไอ้พวกนี้ psycho อ่ะ เกี่ยวกับอะไร การเล่นทางจิตใจใช่ไหม psychological แปลว่าจิตวิทยา John's paper takes a critical look ดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ takes a critical look ในเชิงจิตวิทยา ข้อนี้ไม่ใช่ละนะเพราะว่า critical ของโจรนี่คือมีผลอย่างมาก แต่อันนี้คือมีผลในทางแย่ critical นี้แย่ ข้อสอง he didn't appreciate appreciate แปลว่าซาบซึ้งตรึงใจ ในที่นี้แปลว่ายอมรับนะ เขาเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกดีใจมากกับอะไร the critical remark อันนี้ก็ critical ลบเพราะอะไร critical remark about his performance performance แปลว่าการแสดง เช่น การแสดงคอนเสิร์ต การแสดงโอเปร่า หรือ The Star เนี่ย เวที The Star เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการแสดงผลงาน performance ได้เหมือนกันนะ ก็คือว่าเขาแสดงผลงานเนี่ยสักอย่างหนึ่ง แต่ remark remark แปลว่าเครื่องหมาย ในที่นี้ก็คือผลวิจารณ์หรือว่าผลตอบรับเนี่ยไม่ค่อยดี the critical ติดลบ เขาเลยไม่ซาบซึ้งหรือว่าไม่รู้สึกดีใจเลย ข้อนี้ก็ผิดอีกข้อหนึ่ง ต่อไปข้อที่สาม The victim one victim โทษหนึ่งคนเท่านั้นนะ victim แปลว่า เหยื่อเคราะห์ร้าย เหยื่อวงเล็บเคราะห์ร้าย of the car accident car แปลว่ารถยนต์ accident แปลว่าเหตุการณ์ ก็คือเหตุการณ์รถชนเนี่ย มีผู้สูญเสียคนหนึ่งก็คือเหยื่อก็คือ victim เนี่ย was in critical condition condition แปลว่า สภาพ ก็คือตอนนี้เหยื่อคนนั้นอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีเลย critical เนี่ยลบ แปลว่าปางตายตอนเนี้ย เป็นตายห้าสิบห้าสิบอย่างนั้นเลย ไอ ซี ยู อ่ะ แต่ critical เนี่ย ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดตอบข้อสี่ครับ Hydrogen H นั่นแหละ H บวก Hydrogen is a critical element of water. Water แปลว่า แปลว่า เอช ทู โอ แปลว่าอะไร แปลว่าน้ำ element แปลว่าธาตุ เคยเห็นมาตารางธาตุตารางธาตุภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรครับ periodic periodic of elements ตารางธาตุ periodic of elements element แปลว่าธาตุ critical แปลว่าสำคัญ มีผลอย่างมาก น้องหลายคนไม่เชื่อพี่ Hydrogen is a critical element of water น้องรู้ใช่ไหมว่า water คืออะไร water คือน้ำ เนี่ย water น้ำ เรียนเคมี เคมี สูตรโครงสร้างของน้ำคือ เอช ทู โอ ใช่ไหม สองนี่คือของไฮโดรเจนใช่ไหม สอง H ก็คือสองไฮโดรเจน สองโมเลกุล ต่อ หนึ่ง O หรือว่าหนึ่งออกซิเจน หนึ่งโมเลกุล เห็นไหมสองต่อหนึ่งสำคัญไหมล่ะ เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก ในเชิงอะตอมนะ ในเชิงอะตอม เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเลยสำคัญใช่ไหมครับ มันเลย critical ตอบข้อสี่ครับ